คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม เราก็กลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมครับสำหรับ คลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบอกกันนิดนึงว่า คลิปแนวทางฮานอยของช่องอาจารย์เย่นะครับผมก็ หลักๆเลยก็จะเน้นไปที่นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับผม3นอยครับเพราะ มีบางคนอาจสงสัยว่ารอบไหน ก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นนอยรวมครับนอยรวม ที่ จะมีพิเศษปกติและ VIP แต่บางครั้งบางทีก็อาจจะไปตรงกับตัวเลขของ นอยเฉพาะกิจบ้างเป็นบางทีนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม ผลของเมื่อวานนะครับวันที่ 7 เดือน 3 ครับ 2567 แอดให้เด่น 9 รอง 3 ครับ 3 ตัวเด่น 0 9 2 3 ตัวรอง 1 3 4 ครับผม 2 ตัวเด่น 90 92 99 ครับ 2 ตัวรอง 3134 ตัวกัน 0002 กับ 14 ครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก 535 กับ 66 ครับผม อันนี้ได้แค่ รอง 3 นะครับ รอง 3 เนาะ ให้ 34 ออก 35 แต้มเดียว ปกติครับ 047 กับ 41 ครับผม อันนี้เข้าที่ตกกันนะครับ 1441 ครับผม VIP ครับผม 934 กับ 39 ครับ อันนี้เข้าตัวเจาะนะครับ 2 ตัวรอง 34 ครับผม กับ รอง 3 นะครับ 2 รอบครับตัวเจาะ 2 รอบเลย ก็ ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็มาว่าเรื่องของวันนี้มีอยู่ว่า นอยรวมครับผมนอยรวมพิเศษปกติ VIP ครับประจำวันที่8เดือน3 2567นะครับผม วันนี้ได้เด่น5ครับผม เด่น5รอง7นะครับผม เด่น5รอง7ครับเด่น3ตัว6 5 1ครับผม รอง3ตัวครับ9 7 1รอง3ตัวเป็น9 7 1นะครับสำหรับ2ตัวครับผมก็จะมาจากการ เอา3ตัวมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังกลายเป็น2ตัวครับท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับผมแต่ท่านไหนไม่สะดวกตัดเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดให้นะครับผม เด่น5ครับผมเด่น3ตัว6 5 1ตัด2ตัวได้5 1ครับผม กับ5 6ครับผม51กับ56เนาะ ส่วนรองครับรอง7รอง3ตัว9 7 1ครับผมตัด2ตัวได้7 1กับ79ครับผม71กับ79นะครับนี้มีตัวกันครับผม ตัวกันได้2ชุดครับเป็นตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม61ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นตัวกันจากชุดรองครับผม91ครับผม61กับ91นะครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับผมแนวนอยรวมแนวทางนอยรวมครับผม พิเศษปกติ VIP ครับผมวันที่8เดือน3 2567ครับผม เด่น5รอง7นะครับ เด่น5รอง7ครับผม เด่น3ตัว6 5 1ครับผมเด่น2ตัวเป็น9 7 1นะครับผม เด่น3ตัวครับ6 5 1นะครับเด่น รอง3ตัว9 7 1ครับผม เด่น2ตัวครับ51กับ56ครับผม รอง2ตัวเป็น71กับ79นะครับ อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ51 56ครับผม รอง2ตัว71กับ79ครับผมส่วนตัวกันวันนี้ได้61กับ91ครับ ตัวกันนะครับ61กับ91ครับผมแต่สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดนะครับเด่น5รอง7ครับผมรูดได้เลยครับผม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ท่านไหน ชอบถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม แต่สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับผ่านได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ